นักเรียนมาดูการเปรียบเทียบ ทศนิยมนะ การเปรียบเทียบทศนิยมมาดู จุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยสำคัญเลยตัวเนี้ย การเปรียบเทียบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง จากสถานการณ์ต่างๆ อันนี้จุดประสงค์ที่ควรจะต้องรู้เลยนะครับ เพื่อให้เราทำความเข้าใจกับมันว่าทศนิยมแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับสองตำแหน่งมีค่ามากกว่าสามตำแหน่งนะครับ หรือหนึ่งตำแหน่งมีค่ามากกว่าสองตำแหน่งหรือสามตำแหน่งนะครับ มาดูสาระสำคัญ อันนี้ดูนะฮะ การเปรียบเทียบทศนิยมใช้วิธีการเดียวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับ โดยเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ด้านหน้าจุดทศนิยมก่อน อันนี้สำคัญครับ ให้เราเปรียบเทียบจุดด้านหน้าที่ทศนิยมก่อน เพราะมันจะเป็นจำนวนนับ เราจะอ่านจำนวนนับนะครับ ถ้าจำนวนที่อยู่หลังจุด เออถ้าจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเท่ากัน จึงค่อยไปเปรียบเทียบ อันนี้คือความแตกต่าง ถ้าจำนวนหน้ามันเท่ากัน อย่างเช่นสิบกับสิบ อย่างเงี้ยเท่ากันนะครับ ก็ไปดูจุดทศนิยมกันเอาว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยเปรียบเทียบทีละหลักคือเริ่มจากหลักส่วนสิบ จากส่วนร้อยแล้วก็ไปส่วนพันนั่นเอง นะครับอ่ามาดูครับเปรียบเทียบยังไง มาดูกิจกรรมการเรียนรู้ กัน อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง หนึ่งจุดห้าอันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบ หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดสาม นักเรียนว่าอันไหนมากกว่า <coughs> อันดับแรกครับ ให้เปรียบเทียบ เลขข้างหน้านี่ครูใช้สีแดงเลยเห็นไหม เลขสีแดงเห็นไหม สีแดงเห็นไหมครับ หนึ่งกับสองอันไหนมากกว่า อ่ะตอบได้เลยครับสองมากกว่า <coughs> เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า มีค่าน้อยกว่า สองจุดสาม โอเคไหม ต่อไปกลุ่มที่สอง หนึ่ง กับศูนย์ <coughs> ขออภัยครับหนึ่งกับศูนย์ อันไหนมีค่ามากกว่าครับ หนึ่ง นะครับหนึ่งมีค่ามากกว่า <coughs> หนึ่งมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดสี่ มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดแปด ต่อไป กลุ่มที่สาม หนึ่ง กับหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเท่ากัน ใช่ไหมครับหนึ่งกับหนึ่งเท่ากัน ถูกป่ะ ต้องมาดูเก้า ดูสีสีเขียวนี่เก้ากับอะไรฮะ หก นะครับให้มาดูเก้ากับหก เก้ามีค่ามากกว่าหก ใช่ไหม ถ้าเราเขียน เก้าส่วนสิบกับหกส่วนสิบ นะครับ มันเข้าใกล้มันเข้าใกล้จำนวนเต็มมากกว่าเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดเก้า จึงมีค่ามากกว่า ศูนย์กับศูนย์อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด มากกว่าแน่นอน นะครับ โอเคนะครับเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้มาดูมาดู สองจุดห้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ที่ครูทำแถบไว้เนี่ย สองจุดห้า นะครับ มีค่าน้อยกว่า สองจุดเจ็ด หรือ สองจุดเจ็ด มีค่ามากกว่า สองจุดห้า เห็นไหมครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเจ็ดมันกำลังจะเข้าใกล้จำนวนเต็ม จำนวนเต็มนับ คือเต็มสิบนั่นเองนะครับ จำนวนเต็มสิบนั่นเอง เราเปรียบเทียบอย่างเงี้ย เหมือนกับมีรูปหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นสิบส่วนนะครับ ถูกระบายสีไปเจ็ดส่วนแล้ว แต่อีกรูปหนึ่งถูกระบายสีเป็นห้าส่วน เจ็ดส่วนมีค่ามากกว่า นะครับ ที่มันจะเข้าใกล้เต็มจำนวนหนึ่ง จำนวนนับ จำนวนเต็มก็เพราะฉะนั้นเจ็ดจึงมีค่ามากกว่า นั่นเองครูอธิบายอย่างนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆเนอะ มาดูเห็นไหมครับ นี่ไง สองจุดสาม มีค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดเก้า มีค่ามากกว่า หนึ่งจุดหก ศูนย์จุดเจ็ด มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเคนะ แต่ถ้ามาเจอกรณีอย่างนี้เนี่ย อย่างเงี้ย สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กับ สามพันเก้าร้อยเจ็ด อ่า ตอบได้เลยครับ อันนี้มากกว่า เนี่ย นะครับ อันนี้มากกว่า สีเขียวเนี่ย มากกว่าสีดำ เพราะดูหลักสิบเป็นแปด หลักสิบนี้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้มากกว่า จำนวนจำนวนนับจบเลย ไม่ต้องไปดูหลังจุดทศนิยม โอเคไหมครับ ให้ดูค่าเลขโดดจำนวนนับ นะ เขาบอกว่าค่าเลขโดดในหลักร้อยของจำนวนทั้งสองเป็นจำนวนเท่าไหร่ เท่ากัน นะครับ แต่ว่าค่าเลขหลักสิบเนี่ยไม่เท่ากันนะ มีแปดสิบกับศูนย์ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงแปดสิบจึงมีค่าทำไมครับ มากกว่าตรงสีเขียวเนี่ยนะ เห็นไหม นะครับ ตรงสีเขียวเนี่ย ไหม หลักสิบไม่เท่ากันนะครับ แปดสิบมีค่ามากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบได้เลย นะครับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มีค่ามากกว่านั่นเอง นะครับ เห็นไหมครับ นี่เขามาพิจารณาเปรียบเทียบไปดู หลักหน่วยมีค่าเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ หลักสิบมีค่าเป็นสองเท่ากับสอง หลักร้อยมีค่าเท่าเจ็ดก็เท่ากับเจ็ด หลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ สามส่วนห้าอย่างเงี้ย ต่างกันตรงนี้เนี่ยก็ตอบ เห็นไหมครับ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะ เท่ากัน สอง หลักส่วนสิบ สองกับสองเท่ากัน เจ็ดกับหลักส่วนร้อย เจ็ดกับเจ็ดเท่ากัน แต่สามส่วนห้าเนี่ย สามมันมีค่าน้อยกว่าห้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดสองเจ็ดสาม มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสองเจ็ดห้า นะครับ ให้เห็นชัดๆในการเปรียบเทียบเลย นะ เราเปรียบเทียบให้เห็นกันจัดๆ อีกอันหนึ่ง สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับสอง อ่า นี่การเปรียบเทียบที่เป็นจำนวนอันเนี้ยแปลกดี นะครับ นักเรียนเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นจำนวนเต็ม เห็นไหมครับ ไม่มีจุดทศนิยมเลย เพราะฉะนั้นถ้าความจริงแล้วถ้าไม่มีจุดอย่างเงี้ย เราให้เรารู้เลยก็คือจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์นั่นเองนะครับ ถ้ากรณีอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันมาให้ทีแรกเนี่ยมันคือมีสองตัวเดียวถูกต้องไหม มันมีสองตัวเดียว นะครับ ตรงนี้มันมีไหม สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับสองนะครับ ตรงนี้มันมีสองตัวเดียวให้นักเรียนพิจารณาไว้เลยสองตัวเดียวเนี่ยหลังสองก็คือจุดทศนิยมเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เติมศูนย์ให้มันเท่ากันสามตัวแค่นั้นเองจบเลย เพราะฉะนั้น สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีค่ามากกว่าสองนั่นเอง โอเคไหมครับนี่คือการเปรียบเทียบที่มันมีความแตกต่างที่ชัดเจนในครูชอบนะอย่างเงี้ยเป็นการยกตัวอย่างที่ดีนะครับ ที่ดีเลยแหละ โอเคนะครับ ต่อไป มีตัวอย่างอ่านี่ตัวอย่างหนึ่ง ระหว่างสองตำแหน่งกับสามตำแหน่งให้นักเรียนดูตรงนี้ นะครับ ตรงเนี้ยสีเขียวเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า ที่กูปรับเป็นสีเขียวเนี่ยไม่ชัดเป็นสีแดงแล้วกัน อ่านะครับนักเรียนดูนะครับ หนึ่งจุดสองห้าสาม กับ หนึ่งจุดสองห้า นักเรียนดูความแตกต่างครับให้นักเรียนพิจารณาตรงนี้ไว้เลยถ้าตำแหน่งทศนิยมไม่เท่ากันไอ้ตรงนี้มันมากกว่า เป็นสามหลักตรงนี้มันเป็นสองหลักให้นักเรียนเติมศูนย์ไว้ข้างหลัง นะครับ ให้นักเรียนเติมศูนย์ไว้ข้างหลังเลย นะครับให้นักเรียนเติมศูนย์ไว้ข้างหลัง นะครับจะออกไปชัดเท่ากับตำแหน่งสามตำแหน่งเท่ากัน นะครับสามตำแหน่งเท่ากัน นะครับก็จะทำให้เราเปรียบเทียบง่ายขึ้นนะครับทำให้เราเปรียบเทียบได้ขึ้นเพราะหลักทฤษฎีของทศนิยมก็คือถ้าจำนวนทศนิยมไม่เท่ากันให้เติม ศูนย์หลังจุดทศนิยมนั้นให้เท่ากับจำนวนที่มันมีมากกว่า นะครับอย่างนี้มันเป็นสามตำแหน่ง หนึ่งจุดสองห้าสาม กับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับครูก็เลยเติมศูนย์ซะให้มันเท่ากันอย่างเงี้ยได้ทุกกรณี เหมือนกับกรณีแรกเมื่อกี้ นะเหมือนกับกรณีแรกตัวเนี้ยนะครับที่ตอนแรกมันมี แค่สองถูกต้องไหม ตอนแรกที่มันมีแค่สองเห็นไหมครับ ทศนิยมมันไม่เท่ากันครูก็ต้องเติม จุดใส่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามให้มันเท่ากันนี่เองเห็นไหมครับก็เท่ากันแหละ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือการเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดเลย อ่ามาดูใบงาน ให้นักเรียนดูใบงานการเปรียบเทียบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง ให้เรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไป แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจัดระเบียบสังคมก่อน อ่าโอเค อ่า ห้าข้อพอเนี่ย อันเนี้ยให้นักเรียนใส่เครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โอเคนะครับ นักเรียนทำเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะย่อให้ดู อันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมีเจ็ดแปดเก้าสิบอีกนะ นะครับ เรียนลองทำในสมุดนะครับทำในสมุด ให้ทำในสมุดอย่างนี้เลย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด มีสามสองข้อไหมช่างมันไม่เป็นไร นะครับก็ทำไปเลยไล่ไปตามนี้เลย นะครับ ต้องแก้แก้ยาวเลยนะครับ อ่าลอกไป นักเรียน stop แล้วก็ดูก็ได้นะครับนักเรียน stop แล้วดู นะครับ อ่านี่ฮะ เอางี้ดีกว่า อ่า เอาแค่นี้ฝ่าเนี่ย เอาแค่เนี้ยที่กูคุมแท็บดำไว้เนี่ย อ่า ให้ที่กูคุม ตัวเลขเป็นสีแดงพอ อ่ะนักเรียนทำแค่เนี้ยที่เป็นตัวเลขสีแดงนะครับ ที่ทำตัวเลขสีแดง เนี่ยที่ทำครูเอางี้นักเรียนขอโทษที เอาที่ครูทำให้ตัวเลขสีแดงนี้ก็พอ อย่านั่นเยอะไป เนี่ยนักเรียนทำแค่เนี้ยเนี่ยที่เป็นตัวเลขสีแดงแค่นี้ครับ ทำแค่นี้พอ ทำลงในสมุดเลย ง่ายสุด นะครับ อย่าไปเอาเยอะ เยอะแล้วเดี๋ยวนักเรียนเครียด อ่ะโอเคนะครับเนี่ยให้นักเรียนทำเลยเนี่ยแค่นี้ตัวเลขสีแดงแค่นี้พอ นะครับทำตามแค่นี้พอครับ ห้าหกเจ็ดนะของวันที่ห้าหกเจ็ด นะครับการเปรียบเทียบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง นะแล้วก็ให้นักเรียนฟังไว้ด้วยว่าวันที่เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี่ย จะมีการเปิดเทอมนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาล นะครับวันที่สิบเจ็ดก็เปิดเทอมชัวร์นะครับโดยป สี่ ป ห้าเนี่ยจะสลับกลุ่มมาเรียน นะป สี่ ก็ เด็กครูเด็กคีแน่นอนนะเดี๋ยวครูประจำชั้นเขาจะจัดให้นะครับป ห้าก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวครูเขาจะจัดให้ นะครับและส่วน เอ ที เค เนี่ย เอ ที เค ที่แหย่จมูกเนี่ยนะครับกำลังรอคำตอบจากทางสาธารณสุขอยู่ว่า นะครับถ้าการให้ผู้ เอ ที เค ไปกับผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปตรวจที่สถานีอนามัยเองเนี่ย จะผิดระเบียบอะไรไหมกับ โรงเรียนตรวจเองนะครับเพราะเขามีคำสั่งให้โรงเรียนตรวจเองแต่ด้วยความว่าครูก็ไม่ใช่หมอนะ นะครับแต่ก็พยายามที่จะไปอบรมอยู่ นะครับว่าเดี๋ยวก่อนจะเปิดเทอมเนี่ยต้องมีครูต้องตรวจก่อนแล้วก็ต้องไปอบรมในการแหย่จมูกเพื่อมาแหย่กับเด็กๆอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าทาง ทางสาธารณสุขเขาบอกว่า เอา เอ ที เค แจกให้ผู้ปกครอง ไปให้นักเรียนไปตรวจที่สถานีอนามัยเนี่ยกันเองเนี่ยแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มายืนยันเนี่ย ก็ก็จะรู้ว่าจะได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีในช่วงตรงนั้นนะครับ โอเคสำหรับตรงนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับก็ทำแค่สีแดงๆนะเท่านั้นเอง โอเคนะสวัสดีสวัสดีครับ